ศรัทธาชนผู้มีอีมานที่รักยิ่งทั้งหลาย ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราทั้งหลายนั้นได้มีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มีชีวิตอยู่เพื่อให้ได้ แสดงออกถึงการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีชีวิตอยู่เพื่อตอบโจทย์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัส เตือนกับเราถึงเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีชีวิตอยู่ เป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างโลกสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเราทั้งหลาย วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้สร้างยินตนใดมิได้สร้างมนุษย์คนใดมานอกจากเพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นกลับมาได้สักการะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว เราจึงขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเป็นบ่าวผู้หนึ่งที่ได้สักการะได้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสอยู่ในเดือนที่มีเกียรติวันที่มีเกียรติ วันที่เรานั้นจะแสดงออกถึงความเป็นอุบูดียะห์บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เข้า มาอยู่ที่นครมะดีนะห์และได้ เห็น ชาวยะฮูดีได้ถือศีลอดในวันนี้ ท่านได้ถามว่าวันนี้คือวันอะไร เรายะฮูดีกล่าวตอบว่าฮาซายะมุนซอลิฮุน วันนี้เป็นวันดีวันซอลิห์ บางริวายะห์ได้กล่าวว่าฮาซายะมุนอะซีมุน วันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ วันที่ซอลิห์วันที่ดีเป็นวันที่ยิ่งใหญ่อย่างไรล่ะ ยะมุน นัจญัลลอฮุบะนีอิสราอีล อัลลอฮ์เป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ท่านนบีมูซาและเหล่าบะนูอิสราเอลนั้นรอดพ้นจาก ฟิรเอาน์ วะอักรกะฮูวะกอมุฮูและอัลลอฮ์ให้ฟิรเอาน์และพรรคพวกของฟิรเอาน์นั้นจมน้ำไป ฟะซอมะมูซาฟะซอมะฮูมูซาท่านนบีมูซาจึงถือศีลอดในวันนี้ชุกรลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ฟะซอมะฮูวะอะมะรบิท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงใช้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่าฟะอานะอะฮักกุบิมูซามินกุมฉันมีสิทธิ์ที่จะต้องให้กับฉันมีสิทธิ์ในเรื่องนี้ เรื่องที่ท่านเรื่องของท่านนบีมูซาในเรื่องนี้มากกว่าพวกท่าน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นถือศีลอดท่าน ได้ถือศีลอดและใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์นั้นได้ถือศีลอด ท่านครับ เป็นเรื่องราวที่มีในริวายะห์หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายสำนวน แต่ทั้งหมดเลยนั้นก็จะกลับมาอยู่ในเรื่องราวต่างๆที่มีความสำคัญ ซึ่งคุตบะห์ในวันนี้อาจจะกล่าวถึง 3-4 ประเด็นในเรื่องราวต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆบทเรียนต่างๆที่เราควรที่จะต้องได้รับแง่คิดต่างๆที่เราต้องนำมาปรับปรุงเสริมเติม ให้เรานั้นเดินทางไปสู่เป้าหมายของเราคือทำอย่างไรให้เรื่องราวให้เหตุการณ์ให้โอกาสต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามานั้นได้แสดงออกถึงการเป็นอุบูดียะห์ ทำอย่างไรให้เหตุการณ์ให้เรื่องราวให้โอกาสนี้ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มีพลังให้มีแรงบันดาลใจ ในการที่จะอยู่ในดุนยานี้และเพื่อไปในอาคิเราะห์ท่านครับประเด็นแรกเลยนะครับ ฮาซายะมุนอะซีมุนยะมุศอลิฮ์วันนี้เป็นวันดีพี่น้องครับเดือนนี้เป็นเดือนดีเดือนมุฮัรรอม เป็นเดือนดีเดือนเป็นหนึ่งในเดือน ที่ในอายะกุรอานก็จะกล่าวไว้ในหะดีษก็จะกล่าวไว้คืออัชฮุรุลฮุรุม เดือนที่มีความศักดิ์สิทธิ์เดือนที่มีความดีงาม เดือนมุฮัรรอม เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีเรื่องราวให้มีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นมีสุนนะห์ให้เราได้ถือศีลอดในวันนี้ถ้าเราได้แสดงออกในการเป็นอุบูดียะห์ในเดือนนี้เป็นวันดี พี่น้องครับแต่มี เรื่องราวมีเรื่องเล่ามีคำสอนที่มาค้านกับหลักการที่อิสลามสอนเอาไว้ หลักการดังกล่าวเป็นหลักการที่แอบแฝงเข้ามาในอิสลามเราเป็นคำสอนที่แอบแฝงในอิสลามเราว่าเดือนนี้เป็นเดือนอัปมงคล เดือนนี้เป็นเดือนร้าย เดือนอัปมงคล เดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านหลานของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านฮุเซนถูกสังหารอย่างทารุณที่กัรบะลา เขาจึงถือว่าวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนร้ายเดือนอัปมงคล และความเชื่อนี้ก็ยังฝังมาในสังคมมุสลิมเรา ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนร้ายเดือนอัปมงคลไม่ให้ทำเรื่องเราไม่ส่งเสริม ให้ทำสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นเรื่องดีๆไม่ทำ เพราะเชื่อถือว่าถ้าทำแล้วนั้นจะเกิดอัปมงคลเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาในงานในสิ่งที่เขาได้ทำในกิจการที่เขาได้ลงมือทำพี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเป็นคารอฟาตเป็นความงมงายสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่แอบแฝงเข้ามาและสร้างและมาบั่นทอนพลัง การมอบหมายพลังการอีหม่านการศรัทธาเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนนี้เป็นเดือนดีเดือนนี้วันนี้เป็นวันดี ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กับเรามา และเสร็จแล้วการที่เชื่อการที่ถือสิ่งที่นอกจากดังกล่าวพี่น้องครับเป็นสิ่งที่ค้านกับอะกีดะห์เราพระรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลาอัดวะ วะลาติยเราะตะวะลาซะฟะเราะวะลาฮามะ ไม่มีการเชื่อว่าโรคร้ายนั้นเกิดขึ้นด้วยกับตัวมันเองและไม่มีการเชื่อว่าลางร้ายนั้นจะมีเกิดขึ้นและไม่มีการเชื่อในเรื่องของเดือนซะฟัร เดือนซะฟัรที่จะนำมาว่าเดือนนั้นเป็นเดือนอัปมงคลเดือนที่ไม่ดี เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนซอฟัรไม่ว่าจะเป็นเดือนมุฮัรรอมหรือไม่ว่าจะเป็นเดือนชาวาลเดือนซุลกอดะห์เดือนใดก็ตาม เป็นเดือนที่มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเข้ากันไปตามกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการเชื่อการยึด ครับว่าเดือนนั้นเดือนอัปมงคลเดือนนั้นเดือนไม่ดีนั้นสิ่งที่ขัดคอรฟาตหลักการอิสลาม แต่รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวถึงประเด็นนี้พี่น้องครับ มันรัดดะทุตยะเราะห์ ฟะกัดกะฟะเราะห์ ใครก็ตามที่การเชื่อในลางร้ายนั้นทำให้เขานั้นยับยั้งไม่ทำเรื่องใดๆก็ตามเพราะกลัวเชื่อในลางร้ายจะเกิดขึ้นกับเขา ฟะกัดกะฟะเราะห์ เท่ากับผู้นั้นได้ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้กล่าวว่าอัตติยะเราะห์ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่าอัตติยะเราะห์ชิรกอัตติยะเราะห์ชิรกอัตติยะเราะห์ชิรกการเชื่อในลางร้ายนั้นเป็นชิริกการเชื่อในลางร้ายเป็นชิริกการเชื่อในลางร้ายเป็นชิริกคือถ้ามีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรื่องดีเรื่องร้ายอยู่ในกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่มีอิทธิพลที่จะให้เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นกับเรานั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวแต่ผู้ใดก็ตามที่ไปเชื่อ ไปแอบความเชื่อ ว่าเรื่องราวสิ่งหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเหตุใดก็เหตุใดก็ตามมีอิทธิพลทำให้เกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขา เขาก็กะฟร นั่นคือการปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือการปฏิเสธลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแม้เราอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ตาม ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดจึงกล่าวว่ามามินนาอิลลาแม้แต่พวกเรา ก็ยังคงมีสิ่งนี้แอบแฝงอยู่ เคยมีสิ่งนี้แอบแฝงอยู่วะลากินแต่ถ้าว่ายุซฮิบุฮูบิตตะวักกุลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยให้สิ่งนี้หายไป โดยการตะวักกัลกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับถ้าหากว่าเรายังคง มีสิ่งเข้ามากระทบจิตใจเราอาจจะมีความกลัวความวิตกกังวลในเตียรในเชื่อในโชคในลางร้ายในเสียงนกแสกในคำในเดือนในวันใดๆก็ตามพี่น้องครับเสียงจิ้งจกหรืออะไรก็ตามพี่น้องครับ ให้เรากล่าวว่า ให้เราตะวักกัลกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดินไปสิ่งนั้นจะออกจากบ้านจะเสียงจิ้งจกทักจะใครทักอะไรก็ตามเดินออกไปแล้วมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือวิถีของมุสลิมวิถีของผู้ศรัทธาวิถีของผู้ที่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีสิ่งใดไม่มีผู้ใดที่ได้รับการสักการะ ที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราฝากความเชื่อฝากการศรัทธาฝากทุกสิ่งทุกอย่างคนทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นเรื่องดีเรื่องไม่ดีอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว สิ่งต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามไม่มีอำนาจไม่มีพลังที่จะมาก้าวไกลในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอัลลอฮ์ให้ ไม่มีใครมาห้ามหรอกครับถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาให้ นั่นคืออะกีดะห์นั่นคือหลักการศรัทธาของเรานั่นคือสิ่งที่จะเยียวยารักษาเราในสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีพลังมีแรงบันดาลใจทำในสิ่งที่ดีๆพี่น้องครับนั่นคือฮาซายะมุนซอลิฮ์วันนี้เป็นวันดีเดือนนี้เป็นเดือนดีและทุกๆเดือนก็เป็นเดือนดีทุกๆวันเป็นวันดีพี่น้องครับ นั่นคืออะกีดะห์ของเราข้อที่สองพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ ท่านนบีมูซารอดปลอดภัยจากการจ้องทำลายของฟิรอูนและพวกพ้องของฟิรอูน สถานการณ์คับขัน เรื่องใหญ่เรื่องความเป็นความตายความอยู่รอดของเผ่าบรรลุอิสราเอลในยุคนั้น ทุกคนตระหนกทุกคนกลัว เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น มองไปข้างหลังกองทัพฟิรอูนนั้นกำลังควบม้ากองทหารแสนยานุภาพอันเกรียงไกรนั้นเข้ามา เบื้องหน้าเป็นทะเล ไปไม่ได้พี่น้องครับตามตรรกะตามเหตุและผลนั้นคือไปไม่ได้จะต้องจบณวันนี้ นั่นคือตรรกะนั่นคือความคิดของคนทั่วๆไป แต่นั่นไม่ใช่ตรรกะความคิดของคนคนหนึ่งพี่น้องครับ ที่คนคนนี้มีความเชื่อความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มร้อยและความเชื่อการศรัทธานี่เองที่ เปลี่ยนสถานการณ์พลิกสถานการณ์จากการถูกไล่ล่าจากการที่จะเพลี่ยงพล้ำกับการเป็นต่อและเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้นั้นคือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม สาวกของท่าน กล่าวกันมาปรารภกับท่านอินนาละมุดรกูนพวกเรา กำลังจะถูกตามไล่ล่าแล้วฟิรอูนกำลังตามเรามาแล้วเราไม่มีทางไปไหนแล้วในยะความหมายคือเรากำลังจบกันแล้ว นั่นคือความคิดความอ่านของคนทั่วไป แต่สิ่งที่ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมีอยู่และกล่าวปลุกจิตปลอบใจ กับบรรดาสาวกของท่านนั้นคือกัลลา ตามไม่ทัน กัลลาเป็นไปไม่ได้ ฟิรอูนจะตามเราไม่ทันเป็นไปไม่ได้ที่ฟิรอูนจะตามเราทัน เพราะอะไร ท่านให้เหตุผลเพราะอะไร อินนะมะอียะร็อบบีซะยะฮดี เพราะฉันมีอัลลอฮ์ ฉันมีอัลลอฮ์ผู้ที่จะให้ทางออกกับฉันที่จะช่วยเหลือฉัน ซะยะฮดีและจะให้ทางออกกับฉัน พี่น้องครับนั่นคือคำสั้นๆในซูเราะห์ชุอาราอายะห์ที่62ที่ให้พลังให้แรงบันดาลใจกับการที่เราอยู่ในวันนี้จะเป็นปัญหาส่วนตัวเป็นปัญหาขององค์กรหรือเป็นปัญหาของสังคมในเรื่องใดก็ตาม ที่มันจะต้องมี ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาแล้วนั้นจะไม่มีเรื่องทดสอบไม่ใช่หมายความว่าเมื่อศรัทธาอีหม่านแล้วนั้นจะไม่มีภัยบาลาไม่มีความยากลำบากเกิดขึ้นไม่ใช่แบบนั้นพี่น้องครับแต่ ยิ่งกว่านั้นยิ่งศรัทธายิ่งอีหม่านต้องมีบททดสอบและบททดสอบเป็นเรื่องบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ ข่าวดีคืออะไรฮะ ข่าวดีคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้สิ่งดีกับเราให้สิ่งล้ำค่าสิ่งที่เป็นแก่นของเตาฮีด สิ่งที่ทำให้เรานั้นรอดปลอดภัยเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและสาวกของท่านรอดปลอดภัยในวันนั้น อินนะมะอียะร็อบบีซะยะฮดีนฉันมีอัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ทางรอดของฉัน นั่นจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นครับที่เหตุการณ์ในวันนั้นพลิกสถานการณ์จากการเพลี่ยงพล้ำกลับกลายมาเป็นต่อได้ ฟิรอูนผู้ที่มีแสนยานุภาพผู้ที่มีกำลังที่จะสามารถบดขยี้ เบาเราบรรดาอิสราเอลได้ แต่ ฟิรอูนกลับต้องมาจบชีวิตในวันนั้น เพราะอะไรฮะเพราะนี่พี่น้องครับเพราะเตาฮีดหลักการศรัทธาและไม่ใช่หลักการศรัทธาธรรมดาแต่เราหลักการศรัทธาที่เข้าไปในแก่นของการศรัทธาพี่น้องครับแก่นของเตาฮีดแก่นของศรัทธานั่นคืออันยะกีนุบิลละห์ยะกีนมั่นใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องราวตรรกะสถานการณ์เหตุผลใดๆก็ตามพี่น้องครับเป็นเรื่องของตรรกะเป็นเรื่องพื้นๆพี่น้องครับ แต่สิ่งที่ท่านนบีมูซามีและแสดงให้เราออกนั่นคือสิ่งที่เหนือตรรกะสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่เหนือตรรกะเหนือเหตุและผลคือเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ว่าให้ ไม่มีใครมาห้าม หากมนุษย์ทั้งโลก ครับ รวมตัวกันที่จะให้ประโยชน์ใดๆก็ตามเขาไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์ใดๆได้นอกจากอัลลอฮ์กำหนดมาเท่านั้น เราอิจตะมะอูอะลาอัยยะดุรุกะหากเขารวมตัวกันเพื่อทำร้ายท่านลัมยะดุรุกะอิลลาบิชัยอินกัดกะตะบัลลอฮุอะลัย เขาไม่สามารถที่จะทำร้ายท่านได้เจ้าได้ แม้เพียงเล็กน้อย นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดมาเท่านั้นอยู่ที่อัลลอฮ์เลยนะครับไม่ใช่อยู่ที่มนุษย์ ไม่ใช่อยู่ที่กำลังไม่ใช่อยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆสิ่งนี้เป็นเรื่องรองเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นสบับแต่ผู้อนุมัติได้หรือไม่ได้ได้เท่าไหร่นั้นอะกีดะห์ศรัทธาของเราก็กลับมาในเรื่องนี้อยู่ที่อัลลอฮ์และเรื่องนี้เหตุการณ์นี้จึงเตือนกับเราในทุกปีจะมีการพูดในเรื่องนี้พี่น้องครับ ว่าถ้าเราอยู่กับอัลลอฮ์อย่างจริงๆมุ่งมั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง มั่นใจในทุกสิ่งทุกอย่างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงตะอัลลุกใจเรานั้นตะอัลลุก เกี่ยวพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าง 100% อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือเราเหมือนที่พระองค์ได้ทรงช่วยเหลือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามกับครอบครัวของท่านนั้นจึงเป็นประเด็นใหญ่พี่น้องครับกับสถานการณ์กับเรื่องราวในวันนี้ที่เราเผชิญกันทั้งส่วนบุคคลทั้งส่วนสังคมทั้งภาพรวมและภาพย่อยที่เรานั้นอยู่กัน แบบไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี มีแต่เรื่องราวต่างๆที่บั่นทอนที่ลดเกียรติของเรามีแต่ห่างไกลจากความสุขความดีความเจริญการพัฒนาที่เราควรที่จะได้ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสิ่งที่จะแก้เราได้หลักสำคัญสิ่งที่จะแก้เราได้สิ่งที่พลิกสถานการณ์เราเปลี่ยนสถานการณ์จากความเพลี่ยงพล้ำเราในนี้กลับมาในเรื่องนี้เป็นความเรื่องที่ผูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรที่เราได้ตอบโจทย์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในวิถีชีวิตของเราในเป้าหมายของเราในความคิดของเรา ในเป้าหมายสูงสุดของเรานั้นต้องกลับไปในเรื่องนี้เรื่องที่ผูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อในความสำเร็จเชื่อในการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่จะแก้ไขสถานการณ์ของเราได้ให้เรากับสถานการณ์ที่เรานั้นกำลังเพลี่ยงพล้ำเรานั้นกำลังจน เราจะไปทางออกเราจะกลับกลายมาเป็นต่อและเราจะได้รับการแก้ไขไม่ใช่ตัวเราพี่น้องครับนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ไม้เท้าธรรมดา ไม้เท้าเล็กๆที่เตไปในทะเลคงไม่มีอะไรที่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่เมื่อไม้เท้าธรรมดานั้นแฝงไปด้วย การความยะเก่งความมั่นใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเต็มร้อยไม้เท้านั้นอัลลอฮฺให้เป็นสบับเหตุที่ทะเลแยกได้ เราทุกคนต้องทำสบับทำเหตุไม่สบายต้องหาหมอจะทำงานหากินต้องทำจะหาริสกีต้องทำมาหากินแต่ ใจของเรานั้นต้องมั่นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประเด็นหลักเป็นประเด็นหลักมือเรานั้นอาจจะทำหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราที่ทำอวัยวะของเราภายนอกทำแต่ใจของเรานั้นต้องอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าง 100% นั่นคือวิถีชีวิตของผู้ได้รับความสำเร็จครับข้อสุดท้ายไปแล้วครับที่อยากจะฝากไว้ เมื่อท่านนบีมูซารอดปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ สิ่งที่ท่านทำนั้นคืออะไรฮะ ซอมะ ซอมะ ชุกรลิลละท่านถือศีลอด เพื่อขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นสำคัญคือได้ขอบคุณอัลลอฮฺ จะเป็นการถือศีลอด จะเป็นการทำความดีใดๆก็ตาม ที่เราได้ทำแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺ คิดอยู่เสมอหนึ่งในนั้นที่เราเนียนเข้าไปในเจตนาเรา สิ่งที่เป็นพลังแรงบันดาลใจให้เราได้ทำในสิ่งที่ดีๆหรือทิ้งในสิ่งที่ไม่ดีคือชุกรลิลละห์เป็นขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอินชะกัรตุมลาอาซีดันนะกุมหากท่านขอบคุณอัลลอฮฺ เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเพิ่มให้ในความดีงาม สิ่งที่เป็นความสำคัญเงื่อนไขกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้กับเราทั้งหลาย ว่าเมื่อเราได้สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่อัลลอฮฺสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเราอย่างมากมายไม่อาจที่จะประเมิน ไม่อาจที่จะนับได้ว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮาหากท่านจะนับในเนียมะความโปรดปรานที่อัลลอฮฺให้กับเรามาท่านไม่สามารถที่จะนับได้ มากมายมหาศาลเพียงแค่ ตา ครับเพียงแค่สองดวงตาก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตให้กับเราและเหนืออื่นใดไปนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้รู้จักอัลลอฮฺให้เราได้มีวิถีชีวิตตอบโจทย์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีผู้ที่เรานั้นพึ่งพิง ให้มีผู้ที่จะช่วยเหลือเรานั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือหนึ่งในเนียมะห์ที่มีความยิ่งใหญ่นั้นทุกครั้งที่เราได้รับความดีทุกครั้งที่เราได้รับสิ่งที่เป็นเนียมะห์ความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เรานั้นจะต้องนึกอยู่ตลอดเวลาคือเราจะขอบคุณอัลลอฮ์ได้อย่างไรเราจะขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรามานี้ได้อย่างไรเป็นทรัพย์สินพี่น้องครับที่เราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ เราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูที่เราจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์เราขอบคุณพระองค์กี่เปอร์เซ็นต์กับทรัพย์สินที่อัลลอฮ์ให้กับเรานี้ให้กับเรามานี้เราได้ใช้จ่ายในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงโปรดปรานเราให้ความดีกับเรานั้นกี่เปอร์เซ็นต์ร่างกายทักษะความสามารถเกียรติตำแหน่งที่มีมานั้นเราขอบคุณอัลลอฮ์โดยใช้สิ่งนี้ไปในการแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์กี่เปอร์เซ็นต์นั่นคือเป็นคำถามที่ทุกคนมีคำตอบอยู่ในใจถ้าวันนี้คำตอบ ยังไม่ ถึง สิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาพี่น้องครับไม่เป็นไรพี่น้องครับเรายังมีโอกาสที่เรานั้นจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้เราได้ขอบคุณอัลลอฮ์ให้เราได้แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งดังกล่าวพี่น้องครับก็จะเป็นคุณเป็นประโยชน์ให้กับเราทั้งหลายอย่างแน่นอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม